สวัสดีครับ วันนี้บริษัทระยองวิทยุสื่อสาร จะมาแนะนำสินค้าและบริการอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นวิทยุสื่อสารชนิดป้องกันการเกิดประกายไฟ Explosion Proof นะครับของ Motorola รุ่น เอ็ม ที พี แปดห้าศูนย์ศูนย์ อี เอ็กซ์ นะครับที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ที่เป็น body สีแดงนะครับ รุ่นนี้เรามีให้บริการนะครับ ทั้งเป็นการเช่าก็ดีนะครับ หรือจะเป็นการซื้อเลยก็มีนะครับ สำหรับวิทยุรุ่นนี้นะครับ สามารถเข้าใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมประเภทปิโตรเลียมโรงกลั่น ที่ต้องการวิทยุแบบป้องกันการเกิดประกายไฟได้ทุกแห่งนะครับ เนื่องจากวิทยุรุ่นนี้ได้รับมาตรฐาน ATEX นะครับ มาตรฐาน อี เอ็กซ์ ครบเลยนะครับ เข้าได้ทุกโรงครับ ไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด หรือว่านิคมเอเชีย ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มาตรฐานสูงสุดแล้วในขณะนี้ เป็นวิทยุแบบดิจิตอลด้วยนะครับ ให้สัญญาณที่คมชัด สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test กับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ ของโรงแยกก๊าซนะครับ ว่ารับสัญญาณเป็นเช่นไรนะครับ นะครับ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นการทดสอบสัญญาณนะครับ ไปที่โรงแยกก๊าซ ขออนุญาตทดสอบนะครับ ระยองสองจากระยองหนึ่งเปลี่ยน ระยองสองจากระยองหนึ่งเปลี่ยน
ระยองสองตอบค่ะ เปลี่ยน
ระยองสองตอนนี้อยู่พิกัดใดเปลี่ยน
ระยองสองพิกัดโรงแยกก๊าซเปลี่ยน
ระยองสองรับสัญญาณเป็นเช่นไรหนึ่งสองสามสี่ห้า
ระยองสองรับสัญญาณชัดเจนมาก หนึ่งสองสามสี่ห้า เปลี่ยน
รับทราบขอบคุณมากครับ นี่ฮะเป็นการทดสอบสัญญาณจากผู้ใช้จริงนะครับ เทสเข้าไปที่โรงแยกก๊าซนะครับ ที่หน้างานที่นั่นรับสัญญาณได้ชัดเจนมากนะครับ ก็สามารถใช้งานสื่อสารได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับวิทยุรุ่นนี้ท่านใดสนใจที่จะเช่าใช้งานนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัทระยองวิทยุสื่อสารจำกัดนะครับ อยู่ข้างกับดูโฮมมาบตาพุดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ นะครับ สำหรับเวลาที่ท่านเช่าใช้งานแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ท่านจะได้รับก็จะมีตัวเครื่องวิทยุนะฮะที่เห็น แล้วก็จะมีอุปกรณ์ charger นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นแท่นชาร์จ พร้อมหัวอะแดปเตอร์นะครับ ให้ท่าน สามารถที่จะ ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จทีนึงก็อยู่ได้เป็นวันนะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการอุปกรณ์เสริม เป็นไมโครโฟนนอกนะครับ ไมโครโฟนแยกออกมาก็มีให้บริการนะครับ มีอยู่สองรุ่นด้วยกัน เป็นของ Motorola ซึ่งผ่านมาตรฐาน สามารถเข้าใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่ ป้องกันการเกิดประกายไฟนะครับ มีทั้งสองรุ่นเลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการก็สามารถแจ้งความต้องการเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้สามารถ เข้าใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ Inspect ผ่านทุกตัวอุปกรณ์ของเรา ผ่านมาตรฐานระดับสูงสุดครับ โอเคครับ วันนี้ก็ผมขอจบรีวิววิทยุสื่อสาร Motorola MTP-8500 ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนจะเอามารีวิวให้ท่านก็รอติดตามใน channel ของเราได้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ